สวัสดีพี่น้องครับผมท่านผู้ชม คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูหน้างานของรถไถของเราครับ งานห้าสิบสองไร่ครับ ที่ยังไม่จบครับผม ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เหลือแต่ไถครับผมงานนี้ คุณดันกับตาเป้ครับรับหน้าที่ในการไถนะครับ คุณดันบอกว่าจะเอาวันนี้ให้จบครับ โอ้โห
ยังคือเก่ามันอยู่
จบบ่เนี่ย แต่ว่ากับบ่เหลือหลายนะครับเหลือแปลงถ้าล็อกนี้เสร็จปุ๊บก็ล็อกนี้ก็ มันจะเป็นแหลมๆแล้วครับ ไม่เยอะแล้วครับ แต่ว่าที่เหลือนี่ขอบอกเลยครับว่า <laughs> หินครับ ได้หินก้อนเสาใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยเครื่องเรืองข้างล่างครับ สงสารผานขนาดเลย
มันแตกไปสอง
บอกว่าไถไป
สองเหลี่ยมแล้วบ่
ลูกปืนแตกไปสองรอบแล้วครับพัน
ยังแตกแตก
ปืนแตกลูกปืนมาขี้เมาแตก เอาไถใดซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นครับพี่น้อง มันเห็ดยากครับ
น่ะ
มันแก่นมันหนาดินหนาแห้งครับ เนี่ยซ้ำนี้ก็โอเคแล้วล่ะเนี่ย
มันมา
ตะเปียดย่ำผานหกน้ำกลนครับหัวหน้า หัวหน้าบอกว่าของเรานี่ทำได้สวยมากครับ ถ้าให้อันดับนี่เขาให้ที่หนึ่งเลยครับ
ยังเอา
<laughs> ย่องใส่ดีขนาดครับพี่น้อง
ใส่เอาเด้อเด้
ย่องใส่ดีขนาดครับ
อ
แต่ราคาบ่เพิ่มให้
ถ้าได้ที่หนึ่งก็เพิ่มราคาให้หน่อยสิคะ
<laughs> อืม เออ
อยากให้เฮ็ดอีกบ่
อยากให้เขาเฮ็ดอีก แต่ว่าราคาบ่เพิ่มครับ
โอ้ ย
<laughs>
เดี๋ยวตัวรถน้องเอ้ย
บอกว่าเราทำสะอาดดีมากนะครับ แล้วก็ทำได้สวยครับ นี่
เคยเฮ็ดอันอ้อยมาก่อนก็เลย
เพราะประสบการณ์ที่ผมเคยทำนี่ครับผม มากกว่าสิบปีครับที่ทำอ้อยครับ <laughs> แต่ก่อนใช้แต่รถไถครับ ทำ
อยู่ว่ามีแมคโครเด้อ
ตะกี้มีแต่รถไถแล้วบุกป่า
รถไถ คันเดียวเท่านั้นล่ะ
รถไถสามคันครับตะกี้ ตะกี้ที่แรกคันเดียวล่ะ
ของเรามีคันเดียวแต่ว่าของหมู่พ่อเพิ่น
เอาคันนี้ดิคันหนึ่งไหม
โอ้เนาะอันเราก็ขายไปนำเนาะ <laughs> ตอนนี้
กับ ฟอร์ดเด้ ฟอร์ดเด้
ใช่ใช่ใช่
สามคันเลยก็ฟอร์ดขายไป ทุกวันนี้เหลือไว้สองคันครับ รถไถ
ค่ะ
ไอ้ตะเพศ
เพจมันเพจ
ลุยผานหกครับ
เรามาเฮ็ดไร่อ้อยมากัน
โอ้โหพูดอะ
นี่เราขับรถไถมา
หากไม่ค่า ใบพัน
<laughs> ผานนี่ว่าแต่ได้ปลุกขึ้นมาเฮ็ด ปลุกชีพขึ้นมาเฮ็ดอีก <laughs> หลังจากวางมือจากการปลูกอ้อย
อืม บ่ได้ใส่อยู่ห้าปีครับพัน
มาแล้วไว้แล้วบ่
ฮะ มันเบิดแล้ววะ
นี่อยู่เติมเลยบ่
มีอยู่เบิดเบิดอยู่บ่ เออไถไปก่อน อันเบิ่งในขีดมาตรงดอก อยู่ในขีดมันมาตรงต้องยังเบิ่งเอา
เครื่อง
ฮะ
เครื่องถัง
เออไถไปรวด
แรงก็เติมกัน
มาแรงไว้เติมก็ได้ดอก เติมเต็มถังวันมาเบิดดอกกันโอ้ยเนาะ <laughs>
เรียนลงไปหยังแล้ว โอ้ยยางรถข่อยเลยสิหัวสิไปยาว
ไถให้เนาะ
นะ
ไถให้พี่น้องเบิ่ง
โอ้ย เอารถข่อยลงมาลงไห้โอ้ยมันเกลือมันไห้เจ้าแท้
ไถให้พี่น้องเบิ่ง
เอารถเอารถมาไถรถนะ เจ้าบ้าเนาะเอ้ย
ผานหกครับ
นี่สี่ล้อสี่ล้อลงมาเหยียบข้างไม้ หักไม้ เอ้ย ไม่สนสนสน
บอกให้ตะเป็ด ใช้เกียร์สองครับไม่ไหว <laughs> ดินมัน มันหยาบครับมันบ่คือดินใหม่ครับพี่น้อง
มีฝนมีหยังห้อยลงมา
มันต้องเป็นดินใหม่เนาะ มันเป็นดิน พูดครับ มันสิหัวจั่งใด
ข่อยคือสร้างเจ้าแท้ เอารถ กระบะลงมาแล่นลงไห้พี่น้องแต่หากใหม่ละ สิมาสร้างเจ้าแท้สุดยาว
ป๊าดไถได้ดีปานนี้ตัวเนี่ย มันปลูกอ้อยก็ได้เดะเนี่ย อืม ปลูกอ้อยก็ได้ครับ
ต้องย่ำอีก รอบ
ถ้าเป็นปลูกอ้อยนี่ต้องใช้
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
โรตารี่ครับ
<laughs> นับปันอีก
มาปั่นอีกรอบนึงนะครับ
ปันเห็นอ่างใหม่มัน
หรือไม่ก็ ถ้าเอาผานหกเนี่ย มันได้ไหม มันก็ได้ครับ แต่ว่า
จะบ่ละเอียดแต่ลอตเตอรี่
มันปลูก เวลาปลูกมันสิ เวลาถืกฮากไม้มันจะหัวสักครับ <laughs>
ลอตเตอรี่นี่ มันบ่แหลก
อืม ใหญ่กรุบเลย
อ้าวบ่รถอีกแล้วแม่ เอารถสี่ล้อข่อยมาลงเหยียบหากไม้
ฮะ
โอ้ยมันจะมันมันสูงมันกูกับแต่
ฮากไม้มันสิเป็นหยัง
ต้อง
ฮากไม้ มุ่นแล้วเนาะ
มันมันก็เป็นเข็มคือเก่าหั่นล่ะ ยางของมันบ่เป็นยาง ไงคือล้อรถไถเด้
<laughs> เห็นไหม
ทำ การไถทำแต่
คันนี้กล้าแล่นนำให้เบิ่งได้อยู่ครับ แต่ว่าคันพุ่นบ่ได้ครับ <laughs> คันนั้นเป็นผานสามครับ
ปล่อย
ขี้ตะโลกมันใหญ่ครับ ไอ้ <laughs> ก้อนขี้ไถมันใหญ่
เบิ่งห้อยด้วยบัดนี้เบิ่งห้อยรถมาด้วย
หัวซักหัวขวมครับ ฮะ
เจ้าเบิ่งห้อยรถสี่ล้อจะมาด้วย
เอ๊ะ มันเป็นหยัง
เป็นตาสร้างนั่นแหละเอารถไถรถแล่นลง
นี่เป็นหยังเนาะ
เอาสิน้ำกลเราอีกทีบ่ต้องบ่ต้องสิไปพุ่นเจ้าลงเลยสิไปพุ่น
อ๋อ พ่อกับพ่อกัน เจแวนด้าครับ
ได้ยังไง ข่อยสิได้สอบแต่รถอยู่ยังปียังสะ
ด่าก็เลยบ่เอาลงอีก ถ้าสิลงไปทางนี้อีกทีนี้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเอานี่
แฟนพาให้เลยมันแหม่
ไถเกียร์สองนี่ก็ได้คือกัน เราเลี้ยงหางมาทันซื่อ ถ้าเป็นเรานี่ เกียร์สองนี่กระต่ายสองครับ ชวดเลี้ยงหางใส่ ไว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  คราวเดียวเสร็จ
ลงไปเก็บเงาไม้บ่นี่ให้ลงไป กระโปงกระเปียงเก็บก่อนเป็นมาทอนสูง
ใส่ งานหินเลยครับฝั่งนี้ โอ้
ฟังแต่เสียงก็ฮู้ว่าพี่น้อง ฝากไปฝากไปเพิ่น
เฉพาะไถนี่อย่างเดียวเนี่ยครับ ตอนนี้ใช้เวลา หามื้อนี้บ่ฮึ
หามืองานเป็นเครื่องเดือน
บ่แต่ไถแหม ถ้าเริ่มไถมานี่แหม มื้อไอ้หนุ่ยมา ที่สิบสาม โอ้ โอ้ แม่นบ่แม่น ก่อนนั้นอีก ก่อนนั้นสองมื้อ
สิบมือ
ก่อนนั้นสองมื้อ มื้ออีหล่ามาวันที่สิบสาม มื้อนี้อีใหญ่มาครับ จะอ้าย
ไปสิไป ไถรถแมคโครลง TikTok ก่อน
หือ
ก่อนสิไปก่อนสิไปถ่ายรถไถลง TikTok เห็นก่อน
<laughs> เอาเล่นตั่ว